สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาลองเล่นเกม Asura เซิร์ฟใหม่นะครับ เซิร์ฟวันวานนะครับ วุ้นวันวาน ผมลองนี่ผมก็ไม่เคยเล่นเซิร์ฟนี้เหมือนกันนะครับ เห็นเขาบอกว่ากลับไป ยุค Project One ตอนแรกเลยครับ น่าจะมันน่าดู นี่มันต้องไปแบลไปเลย สร้างตัวละครเสร็จนะครับ เข้าเกมเลย อันนี้เป็นภารกิจก่อน เราจะไปเข้าไปเล่นเกมนะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ตามนี่นะครับ แล้วกดคุยอีกทีครับ แล้วก็มา จุดวาร์ปต่อไปนะครับ อ๋อ ต้องกดให้โดนด้วย แหมเหมือนตอนแรกไอ้ตีวุ้น กดเข้าที่เมนูนะครับ เลือกตัวละคร กดอัพ status นะครับ แล้วก็คุยกับ คุณแม็กกี้นะ แม็กกี้ ตีวุ้นเอาหญ้าไปส่งครับ น่าใช่ กดค้างเลยครับ มันจะตีเองครับ ไม่ต้องไปกดคลิกย้ำๆครับ นี่เราเก็บหญ้ามา สามารถกด quest ได้ครับ อ๋อ เอาเศษวุ้นด้วย นี่ได้เศษวุ้นแล้วครับ กด Alternate Q นะครับ มันจะขึ้น quest มา ดาบเก๊ อ๋อ ได้ครับ คลิกขวาดูอุปกรณ์นะครับ หญ้านี่สามารถกินได้นะครับ แล้วกด Angenet อ๋อ กดขายของครับ เจ้านี่ยอดเยี่ยมจริงๆ อ๋อ มีซื้อของด้วย กด Alternate W นะครับ ใส่เสื้อ ใส่รองเท้า ใส่เกราะ ใส่ผ้าคลุม เรียนทักษะ ไปเรียนทักษะติดตัวนะครับ โกยแนบ โกยแนบนี่เป็น skill วิ่งนะครับ เวลากดวิ่งแล้ว พลังป้องกัน กับพลังโจมตีจะเหลือศูนย์นะครับ นี่วิ่งไว กดเนี่ยครับตรง กดตรง edit ตรง key นะ มันจะเป็นเลือกทักษะ นี่ กด เอฟ สอง นะครับ แล้วก็คลิกที่เป้าหมายนะครับ edit ทักษะ แล้วก็เลือก skill นะครับ โอ้ เดินไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงตำแหน่งที่มีจุดกระพริบสีเหลืองบนแมป นี่น่าจะเป็นบวกของครับ ตกลง อ๋อ ได้หมวกบวก เดินไปเลย แล้วคุยกับคุณจ๊อบนะ คุณจ๊อบ อุ้ย มีตัวอะไรเนี่ย เราต้องไปสู้นั้น อ้าว กดกลับจุดเกิดนะครับ น่าจะเกิดในเมือง โอ้ ครับ อาชีพของเกม Asura นะ มีอยู่ สองคลาสครับ มีสามคลาสดิ คลาสแรกคือคลาสเดทเนี่ยครับ ที่เราอยู่เนี่ยครับ คลาสที่สองมีสี่อาชีพ มี fighter ranger caster centurion นะครับ เปลี่ยนได้ตอนเวลยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดครับ ส่วน centurion นี่น่าจะ centurion นี่เปลี่ยนได้ตอนสี่สิบเอ็ด น่าจะครับ เผ่า Asura ก็เหมือนกันเลยครับ มีนักรบผู้ใช้มนตราคนทรง ส่วนคลาสสามเดี๋ยวเราไปอธิบายตอนหน้าครับ